สวัสดีครับ การใช้คำสั่ง Hole removing ในชุดคำสั่งการสร้าง strip นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการปิดผิวนะครับ ในกรณีที่ มีรูที่ต้องการปิดเพื่อที่จะเตรียมก่อนที่จะไปคลี่ blank นะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็เลือกไปที่ผิวที่ เราต้องการปิดรูนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก2 option นะครับ เป็นแบบ with several face นะครับ หลายๆ ผิวหรือว่าจะเป็นแบบ forming inside face นะครับ ก็เมื่อเลือกไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการปิดผิวให้ในกรณีที่มี 2 ผิวนะครับรูมีการ คร่อมกันระหว่าง 2 ผิวนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก option นะครับเราเลือกที่ inside face ก็จะมีปิดผิวรูอย่างเดียว หรือเราต้องการที่จะเลือกเป็นแบบ both นะครับ ก็คือปิดผิวทั้ง 2 ส่วนเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายนะครับ หรืออีก option หนึ่งนะครับ ในส่วนของ removing นะครับ ก็คือเป็น face นะครับ ก็สามารถที่จะ remove face ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็หากเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับอันตัวอย่างนี้คือเปลี่ยนเป็นขอบนะครับ ก็ถูกเปลี่ยน ได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามผลงานในทุกช่องทางของ 4D นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ